ผมก็กราบสวัสดีนะครับท่านผู้ชมที่น่ารักนะครับที่ดูกันอยู่ประจำที่ช่อง Mark AP แล้วก็ใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ยินดีต้อนรับไปเองเช่นเดียวกันนะครับผมท่านผู้ชมครับในวันนี้นะครับผมก็เดี๋ยวเรามาอัปเดตของที่ GM ฝากมารีวิวนะครับผมหันหลังก่อนได้ปะ เดี๋ยวท่านผู้ชมจะรู้ว่ามันคืออะไรอ่ะนะฮะ <laughs> นะครับผมน่าจะเห็นจากคร่าวๆแล้วนะครับผมก็จะมีเป็นซองชาร์จด้วยนะครับผมซองชาร์จ skin นี้ก็ มาแบบไหนก็เดี๋ยวมาพูดคุยกันดีกว่านะครับผมนะเดี๋ยวไปดูซองชาร์จอย่างแรกเลยดีกว่าเพราะว่ามันเห็นอยู่แบบจะจะตากันเลยนะครับผมก็เป็นซองชาร์จ Charge Buster Frenzy Bunny ตัวนี้นะครับเป็นกระต่ายปีศาจนั่นเองนี่สังเกตนะครับผมมันจะเป็นลายกระต่ายนะครับผมกระต่ายกระดูกกระต่ายนรกอะไรประมาณนี้แล้วก็ปืนเป็นสีดำนะครับแล้วก็มีลายไฟแล้วก็เอฟเฟกต์เป็นไฟด้วยนั่นเองเวลาถือก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับค่าสถานะจะเป็นระยะบวก2นะครับ ความเร็วในการ reload บวก1แล้วก็ลบความเร็วในการเคลื่อนที่ออกไป1นั่นเองนะครับผมตัวนี้จะถือไม่ได้นะครับผมแต่ตัวนี้จะสามารถถือหน้าล็อบบี้ได้ด้วยนะครับผมเนี่ยเป็น skin แถบม่วงเป็น skin ซองชาร์จปืนที่2บอกเลยว่าโคตรโกงโคตรดีนะครับผมจะดีแค่ไหนเดี๋ยวเราไปลองในโซนฟรีสไตล์กันด้วยนะครับผมแล้วก็ถัดไปเลยนะครับผมถัดไปจะเป็นในส่วนของตัว ท่านะครับผมเป็นท่าเปิดตัวนะครับผมท่าเปิดตัวตัวนี้เลยนะฮะนี่เป็นไงเป็นของ Free Fire World Series หรือว่าของกิจกรรมนะครับผมกิจกรรมในเดือนนี้นั่นเองเน่เป็นไงพอตอนจบนะครับผมตอนจบเนี่ยมันจะมีคำว่า World Series อยู่ด้วยเป็นสัญลักษณ์ของ Free Fire World Series นั่นเองนะครับผมเน่ประมาณนี้นะครับผมก็ท่านี้นะครับน่าจะไม่ได้แจกฟรีนะเพราะว่ามันมีท่าแจกฟรีไปแล้วเป็นท่าแบบท่าเอเลี่ยนนะครับผมท่าเอเลี่ยนที่ผมลงไปใน TikTok แล้วนะครับผม YouTube ก็ลงไปแล้วนะฮะ นั่นแหละ นะครับผมก็เป็นท่าเปิดตัวใหม่เลยนะครับเวลากดเข้าทีมไปก็จะเป็นแบบนี้เลยฮะเน่โหอลังการงานสร้างมากๆยิ่ง4คนยิ่งอลังการนะครับผมมันหมุนปืนไปหมุนปืนมานะครับก็เป็น Kiss Vector เหมือนเดิมนะครับผมเป็นแบบท่า ปืนประจำของเขาเลยนั่นเองนะครับผมสำหรับกิจกรรม Free Fire World Series นั่นเองโอเคท่านผู้ชมก็เดี๋ยวถัดไปนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นกันก่อนไหมเป็นของเก่านะครับผมของพวกนี้ก็ไม่ค่อยได้แรอะไรมากก่อนที่เราจะไปดูเจ้าตัวซองชาร์จว่ามันโกงแค่ไหนนั่นเองนะครับผมก็เป็น skin กระทะ นะครับที่บอกเลยว่ามันก็ไม่ได้สวยแล้วก็ไม่ได้แรอะไรมากนะครับผมแต่ว่าก็เป็นของเก่าที่กลับมาน่าจะเป็นกลับมาเป็นของรางวัลรองนะครับผมก็เป็นกระทะ Booyah Day ตัวนี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมีเป็นชุดผู้หญิงนะครับที่ กลับมาเป็นของรางวัลรองนะครับก็อยู่ไหนเอ่ยขออนุญาตหาก่อนนะครับ เอาไปดูร้านค้าดีกว่าง่ายกว่านะครับผมเป็นชุดตัวนี้นะครับผมที่ใช้โทเค็นแดงในการแลกนะครับผมก็เป็นชุดตัวนี้เลยนะครับผมนี่ก็กลับมานะครับผมกลับมาแบบไหน ยังไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับผมยังไม่ชัวร์เหมือนกันน่าจะมาเป็นของรางวัลรองในของรางวัลหลักที่ผมรีวิวไปในแบบตอนแรกนั่นเองนะครับผมนะก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับผมจะไปดูในส่วนของตัว ซองชาร์จกันดีกว่าว่ามันโกงยังไงนะครับผมขออนุญาตใส่ skill เป็นของโจต้าก็แล้วกัน โอเคเดี๋ยวเราไปเล่นในโซนกันเลยนะครับผมครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็มาอยู่ในโซนกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมต้องบอกก่อนแล้วผมเป็นคนที่เล่นซองชาร์จไม่ค่อยเก่งนะครับผมเล่นซองชาร์จไม่ค่อยเก่งเลยนะครับผมเพราะว่ามันแบบไม่ค่อยได้เล่นไง ก็ลองเล่นให้ดูประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมตัวนี้บวกระยะ2บวกความเร็ว reload 1นะครับผมย้ำว่าระยะ2เลยนะครับผมโอ้ my god หัวแตกไปเด <laughs> เดี๋ยวนี้เนี่ยยิงหัวกันคมจริงๆเลยนะครับผมแบบว่าหัด โซนกันนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับผมยิงประมาณนี้เลยนะฮะ บวกระยะเป็นไง ระยะก็ยิงไกลอยู่นะครับผมยิงไกลอยู่นะฮะ ไกลเลยแหละยิงไกลเลยแหละยิงเป็นปืนลูดเลยแหละเมื่อกี้ <laughs> ไกลจัดนะฮะ ดูดิ เนี่ยโคตรไกลอ่ะนะฮะโอ้โหมันยิงหัวกันอย่างเดียวเลยว่ะไอ้พวกนี้ เอาเรื่องนะเอาบั๊กอะไรเนี่ย โอ้ยหัวแตกเอาเรื่อง อ่ะก็ลองให้ดูประมาณนี้นะครับผมในส่วนของ damage การยิงระยะไกลๆนั่นเองนะครับเฮ้ยมันยิงหัวกันอย่างเดียวเลยวะไอ้พวกนี้โอ้โหคนอุตส่าห์เล่นซองชาร์จ ยังไม่เคยหัดเล่นซองชาร์จยิงหัวนะ <laughs> อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมลองเล่นให้ดูประมาณนี้แล้วกันต่างกับ skin เก่ายังไงก็คอมเมนต์บอกผมไว้ด้วยแล้วกันนะครับ โอเคครับผมท่านผู้ชมก็เมื่อกี้ผมลืมรีวิวตัวหนึ่งไปนะครับผมก็จะเป็นเจ้าตัว skin ปืนอูซี่นะครับผมยูซี่ตัวใหม่เลยนั่นเองนะครับผมเป็น skin ตัวนี้นะครับผมเป็นปืนรองที่มาคู่กับเจ้าตัวซองชาร์จเมื่อกี้นั่นเองเป็น magazine +1นะครับแม่นยำ+1แล้วก็ลบความเร็วในการเคลื่อนที่ออกไป1แต่ผมน่าจะไม่ได้ใช้เพราะผมมีตัวนี้อยู่แล้วนั่นเอง นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ มีคนถามผมมาอีกนะว่าซองชาร์จเนี่ยจะมาแบบไหนบ้างนะครับผมก็โอกาสที่จะมาเนี่ยน่าจะมาแบบถ้าไม่เป็นกิจกรรมบนเว็บเนี่ยก็น่าจะเป็นตู้สุ่ม8ทีผมคิดว่านะอันนี้คือคิดว่านะไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับ นะฮะแล้วก็นี่จะเป็นกิจกรรม World Series นะครับผมอีก3วันก็รอเข้ากันได้เลยเนาะแล้วก็จะมีเป็นตัว Ice Wall ตัวนี้ที่มีคนถามผมมาเยอะมากๆเลยว่าพี่เฮ้ยเอามาจากไหนนะครับผมแล้วก็ทำยังไงนะครับจริงๆเนี่ยผมได้สอนไว้ใน TikTok แล้วเมื่อวานนะครับผมนะแต่ว่าบางคนก็ยังไม่เข้าใจเนาะ Ice Wall ตัวนี้นะครับผมเป็นการเติมเพชรเท่าไหร่ก็ได้ นะครับผมย้ำว่าเติมเท่าไหร่ก็ได้นะครับในผ่านเติมผ่านเว็บเติมเกมนะครับผมใครเติมไม่เป็นก็พิมพ์หาใน YouTube เลยนะครับว่าสอนเติมผ่านเว็บเติมเกมสอนเติมเกมผ่านเว็บเติมเกมอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับผมพอเติมปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีลิงก์ให้เรากดเข้านะครับผมเราต้องพิมพ์หาใน Google เองนะครับผมจะขึ้นภาพไว้ให้กันแล้วกันนะครับผมหรือไม่ก็ผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ในคำอธิบายนะครับผมเป็นลิงก์กดรับของรางวัลพอเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็จะมีให้เราแบบว่าล็อกอินนะครับผมล็อกอินตัวที่เราจะเติมตัวที่เราเติมไปแล้ว แล้วก็จะมารับของรางวัลนั่นเองล็อกอินปุ๊บนะครับผมกดยินยอมนะครับผมรับเงื่อนไขไปแล้วก็กดเลือกของรางวัลรับได้เลยมันจะมีอยู่ 3 อย่างนะครับผมไอซ์วอลจะอยู่ด้านซ้ายสุดนะครับผมก็กดเลือกรับไปได้เลยนั่นเองนะครับผมประมาณนี้ก็ได้แล้วนะครับผมแล้วก็กดเข้ามาเช็คในของได้เลยนะครับผมมันจะไม่เข้าทางจดหมายนะครับมันจะเข้าในตัวให้เลยนะครับผมก็ประมาณนี้ก็แล้วกันในส่วนคลิปนี้นะครับผมใครชอบคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ Mark AP ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วเนาะไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับผมจุกรู
I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. 'Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. Sometimes I feel like all is lost, but I know it's not true. I wanna put up all my walls 'cause I'm not in the